รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ ทางททบ 5 นะฮะ เวลา 15:20 น.กับผมออสกิรติเทพทันครับ ผมอยู่ในบรรยากาศที่คุณผู้ชมอาจจะไม่ชอบครับ ลมพัดเย็นสบายๆนะฮะ แล้วมีน้ำใสไหลเย็นแบบนี้ฮะ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตราดครับ ผมอยู่ที่บ้านช้างทูนอำเภอบ่อไร่ครับ ผมกลับมาที่นี่อีกครั้งด้วยความรู้สึกว่าธรรมชาติที่นี่คนในชุมชนที่นี่เขาน่ารักมากครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ฮะเราจะเที่ยวกันแบบนี้เลยนะฮะ ดูครับว่าเขานำธรรมชาติเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไงนะครับ แล้วเขาสามารถอยู่ได้โดยที่แบบมีความสุขมากๆครับ เขาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ที่นี่แต่เดิมโดนทำลายหมดเลยนะฮะ แต่วันนี้กลับมาฟื้นฟูแบบนี้ เพราะคนที่นี่เขาอนุรักษ์กันไว้ ต้องติดตามครับคุณผู้ชมครับ Highlight Thailand แล้วครับ ผมมีความสุขมาก แต่ว่าตอนนี้เดินทางดีกว่าครับ เพราะว่าพี่ชายผมรออยู่ครับ
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน
โอ้โหสะดุดหินเลยอะ
เวลามี เหลือกันเท่าไหร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ใครจะรู้ คนเรา
สัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมครับอยู่ในจังหวัดตราดครับ ความน่าสนใจนะฮะก็คือว่าไม่น่าเชื่อผมเป็นเด็กกรุงเทพแต่ผมมาที่นี่ถึง2ครั้ง วันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการททท.สำนักงานตราดนะครับ คุณวรนิตกายราชครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผอ.วันนี้ให้ผมได้พูดคุยอีกแล้ว
ครับยินดีครับ
ผอ. ผมถามนิดนึงว่า ตราด
ครับ
ถ้ามาเที่ยวตราดเราไปไหนบ้างเอางี้ก่อน
ครับตราดจริงๆแล้วไม่ได้มีแต่เฉพาะทะเลนะครับ
ครับ
บนฝั่งเนี่ยเราพบว่าได้มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอบ่อไร่ อำเภอบ่อไร่ที่นี่ก็จะมีนิเวศพิพิธภัณฑ์
ฮะ
ช่องบ้านช้างทูนนะครับเราได้ใช้ภูมิปัญญาของท้องถิ่นเป็นการท่องเที่ยวในลักษณะที่มาแล้วเป็นผู้ให้ก็คือให้บริการชุมชนเหมือนกับว่ามาเที่ยวได้ทั้งความสนุกด้วยได้ทั้งความสุขกายสุขใจนะครับ
อืม
แล้วก็ได้ตอบแทนสังคมโดยการที่ ทำอะไรให้กับชาวบ้านเช่นมาช่วยเขาทำสร้างฝายนะครับ
อืม
หรือว่าจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถี
ครับ
นิเวศของช่องนะครับ
มุมหนึ่งก็คือว่า ไม่ถูกรบกวนฮะ ที่นี่ยังเป็นธรรมชาติคนในชุมชนยังเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้ถูกรบกวนด้วยระบบอะไรต่างๆนานาฮะทำให้เขามีความเป็นธรรมชาติแล้วเขาก็น่ารักเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะบริการหรือว่าเวลาเขาจะดูแลเราเนี่ยก็จะดูแลกันแบบ ครอบครัวฮะ มันจะมีความสุขอย่างนั้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำอาหารหรือว่าการท่องเที่ยวก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆวันนี้ผมจะต้องไปไหนบ้างครับผอ.
ไปร่วมทำฝายช่องที่นี่เขาจะใช้ต้นระกำซึ่งมีอยู่มากในท้องถิ่น
ฝ่ายครับ อ๋อ ฮะ
นะครับแล้วเขาก็ปลูกเอาไว้เพราะว่าผลของมันก็ใช้ทำอาหารได้ทำน้ำพริกอะไรได้มันเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันไง
ครับ ครับอ๋อก็จะเอาละกรรมนั้นมาทำฝาย
ครับแล้วก็เหตุผลหนึ่งก็คือว่าเวลาน้ำมาเยอะๆก็ไอ้ระกำนี้ก็จะทลายไปแล้วมันเป็นวัสดุที่เสื่อมสลายย่อยสลายได้ตามธรรมชาติครับ
ย่อยสลายอ๋อ ครับ ผมเห็นว่ามีเรื่องหนึ่งคือเวลาคนมาทุกทีเนี่ยได้ของที่ระลึกกลับไปแต่ที่นี่ไม่ใช่โครงการธนาคารสีเขียวเป็นไงครับผอ
ครับก็เป็นการมีจิตสำนึกต่อธรรมชาตินะครับ
ฮะ
สิ่งใดที่เราเอาจากธรรมชาติมาใช้
ครับ
เราจะต้องกลับใช้ปลูกกลับคืนเพาะเป็นกล้าไว้
ครับ
แล้วก็ให้เราเนี่ยมาซื้อไปช่วยเขาปลูก
โบก อ๋อ
ไปช่วยเขาปลูกเขาเป็นผู้ดูแลเขาเป็นภัณฑารักษ์ชุมชนเป็นคนที่จะดูแลพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นการเก็บภูมิปัญญาเกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้คงอยู่นะครับ
อ๋อ อ๋อ นี่คือธนาคารสีเขียวครับนี่คือบ้านช้างทูนครับอยู่ในจังหวัดตราดครับคุณผู้ชมครับเอาละผอ.ครับผมจะรบกวนผอ.พาผมเที่ยวแล้ว คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นวิถีปฏิบัติของชาวบ้านนะครับวันนี้เขาก็สาธิตวิธีการร่อนพลอยให้เราดูนะฮะว่า ในอดีตจริงๆถ้า เหมืองไม่ได้มาทำการฉีดหน้าดินเพื่อทำเป็นอุตสาหกรรมในเรื่องของการหาพลอยนะฮะวันนี้ในลำน้ำเนี่ยเราก็ยังจะเห็นอยู่เพราะว่าเป็นชุมชนแบบธรรมดาทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าตรงไหนที่เราควรจะโกยดินขึ้นมาเพื่อให้แบบมีพลอยเพยอยู่ตรงนั้นบ้าง
ครับมันจะมีบุคลิกของ ข
หิน
องหินนะครับหินเขาเรียกว่าต้องมีเป็นเหมือนกับว่า ขี้พลอยหรืออะไรเงี้ยฮะ
เวลาร่อนเขาก็ใช้กระด้งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้คือวิถีดั้งเดิม
แรงหลอด
ตะแกรงร่อนพลอยเป็นวิถีดั้งเดิมอะครับ
ทำไมบางที่ใช้กระทะอ่ะ
นั่นร่อนทอง
นั่นร่อนทอง
อ๋อถ้าทองใช้กระทะ
ครับ
แต่ถ้าพลอยจะต้องใช้อย่างนี้เนี่ยเหรอแม่
นั่นนี่ขี้พลอย
อันนี้เป็นเศษโกเมนนะคือเขาเจียเสร็จแล้วแล้วเขาก็ bye bye กันออกมาเอาละเดี๋ยวผมจะเอาเนี้ยแหละ ไปขอผู้หญิงแต่งงานผอ.ครับแนวคิดเรื่องของนิเวศพิพิธภัณฑ์คืออะไรครับ
ครับนิเวศพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็คือ การที่เราใช้ภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นเนี่ย
ฮะ
มาแก้ปัญหานะครับ สิ่งที่มันเกิดปัญหามาในท้องถิ่นเนี่ยเช่นที่นี่มีการร่อนพลอย นะฮะทำให้ดินเสียดินเสื่อมสภาพใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็น้ำก็ไม่มามากเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ครับ
ก็เลยจะมีการใช้ภูมิปัญญา มาแก้ปัญหาก็คือทำเป็นฝาย อย่างการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยเป็นการเรียนรู้นะครับเป็นการเรียนรู้ว่า
อืม
เราเอาของในนิเวศในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เกิดรายได้
ครับ
มาแปลงเป็นโอท็อปเป็นอะไรอย่างนี้ได้อย่างไร
คือออกมาใช้ว่างั้น
มาเป็นเรื่องของการเรียนรู้แต่ของเราเนี่ยเป็นการนำอะไรออกมาใช้เราก็จะต้องนำกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ฮะ อ๋อถึง
เราเอามาหนึ่งเราก็ต้องกลับคืนไปเป็นร้อยเป็นพัน
ถ้าเทียบในระบบนิเวศปกติเนี่ยก็คือหยิบผลิตภัณฑ์ในธรรมชาติเนี่ยออกมาใช้ในชุมชนวึ้งขายต่อปึ้งนักท่องเที่ยวรับเลยแต่นิเวศพิพิธภัณฑ์คือหยิบออกมาปุ๊บ
ครับ
ใจเย็นนักท่องเที่ยวต้องกลับเข้าไปเพื่อปลูกเหมือนกัน
ครับเป็นการ
แต่ก็จะใช้เวลาเหมือนกัน
เปลี่ยนจากผู้รอรับบริการนะฮะจ่ายตังค์แล้วรอรับบริการกลายเป็นว่าเราจ่ายตังค์แล้วเรายังช่วยเขา
อ่าฮะ
ให้คืนกับชุมชนคืนกับธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งนักท่องเที่ยวมาเยอะ
อ่า อ่า
ฐานทรัพยากรธรรมชาติเราก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเอาขยะมลพิษน้ำเสียมาทิ้ง
อ่าฮะ
อย่างเดียวแต่เรามาช่วยเขาเก็บขยะมาช่วยเขาดูแลปกป้องฐานทรัพยากรธรรมชาติอันนี้คือความแตกต่าง
อืม ผมว่า น่าสนใจนะคุณผู้ชมสิ่งที่เราพยายามไฮไลท์ไทยแลนด์พยายามทำมากที่สุดคือไม่ได้บอกว่าใครทำอะไรยังไงอย่างเดียวนะฮะแต่บอกแค่ว่าคิด สิช่วยกันคิดแล้วผมจะเดินทางออกไปดูแนวคิดทั้งหมดเนี่ย หาไฮไลท์แบบอย่างเงี้ยฮะแล้วก็นำเสนอกันเพื่อวันหนึ่งปรับได้เพราะผมก็เอาไปปรับใช้กับตัวผมได้เหมือนกันแต่วันนี้ผมจะรบกวนผอ.หนึ่งครับ ผมมาย่านนี้เขาบอกว่าเขามีสปาสเปอร์อะไรผิวกันแบบเด้งดึงดังแว่งแว่ง
ครับ ครับนี่คือสปาโคนขาวนะครับ
โคนขาว
ครับก็จากคำถามจากผู้มาเยือนบอกว่าแล้วก็คุณป้าป้าเนี่ย
ทำไมผิวดีจังเลยป้าตากแดดทั้งวันเลย
ดี มาล่อนพลอยเนี่ยตากแดดทั้งวันทำไมผิวไม่เสีย
เขาใช้อะไรอ่ะ
เขาใช้โคลนขาวนะครับโคลนแห่งสายธารอันนี้นะครับซึ่งชาวบ้านตั้งให้เป็นสายธารแห่งอัญมณีเสวย
ผมลองได้ไหม
ได้เชิญเลยครับ
อยากผิวเด้งดึงเด้งดึงฮะคุณผู้ชมครับไปดูกันดีกว่า
ลองดูนะครับครับ ครับ
อย่างที่ท่านผอ.แนะนำนะครับเราก็ต้องลองหน่อย นี่สปาโคลนขาว แต่ผมรู้สึกผมไม่ค่อยปลอดภัยยังไงไม่รู้ครับเด็กๆตอนนี้มาไหนลองดิโอ้โหขาวจังเลยอ๋อยังไม่ได้ทาเลย มันลงน้ำแล้วไม่ออก อ๋อเริ่มออกละอ๋อต้องสะบัดหน่อย นี่ ที่นี่ครับเขาก็ใช้เนี่ยขี้แรด คนละแบบนะครับ <laughs> อันนี้โอ้โหเล่นขี้ด้วย อันนี้ขี้แรดเป็นพืชของท้องถิ่นนะ เขาก็จะขัด เอาละเดี๋ยวล้างดูว่ามันลื่นป่ะ ดู การเดินทางของ Highlight Thailand โดยสม่ำเสมอนะคุณผู้ชมครับเรามักจะมองว่าอะไรคือความสุขที่คุณผู้ชมสามารถทำตามพวกผมได้ ผมก็จะเข้าสู่วิถีชีวิตของคนแบบนี้ฮะมักตั้งคำถามเสมอครับว่า ถ้าเรานับอายุเราถอยหลัง ชีวิตที่เหลืออยู่อยากทำอะไรครับ ใช้วินาทีให้ดีนะฮะหาไฮไลท์ของชีวิตให้เจอ แล้วคุณจะมีความสุขกับหนึ่งชีวิตที่เราได้เกิดมาร่วมกันในครั้งนี้ครับ ผมชอบนะ แบบนี้ครับคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าในส่วนของสปาสุ่มไก่นะก็คือจะเป็นสปาที่ ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยเขาก็จะทำกันเอง คุณยายมาช่วยกันนวดคุณน้ามาช่วยกันนวดแบบโดยวิถีชาวบ้านจากการเรียนจริงๆนะฮะโดยแพทย์แผนไทยเขาก็เรียนแล้วก็มาถ่ายทอดกัน เพราะฉะนั้นเวลามาเนี่ยลองเรียนรู้ดูครับมันอาจจะไม่ได้เท่ากับสปา5ดาวในกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยเนี่ย เราก็มีความสุขที่เราได้แบบชาวบ้านเขามาดูแลเรา นี่คือความสุขนะครับเป็นไฮไลท์ของผมครับ
เวลามีเหลือกันเท่าไหร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ใครจะรู้
อันนี้อะไรสปาสุ่มไก่
คนเรายังมีสมองที่แตกต่างกัน ยังมีความฝันได้มากมาย คนเราจะมีชีวิต
ผมชื่นชมคนที่บ้านช้างทูนยังไงรู้ป่ะครับวันนี้ที่มาเราได้เห็นเรื่องงานจักสานเพิ่มแล้ว นี่เขาใช้ ไม้ที่อยู่ในพื้นพืชผมเรียกว่าพืชดีกว่าพืชที่อยู่ในพื้นที่ในท้องถิ่นของเขาต้นอะไรแม่ต้นคลุ้ม
ต้นคลุ้ม
เอามาสานกัน อ๋อ เราส่วนใหญ่เราไปสานทำอะไรครับ
สารนะ ทำเสื่อก็ไว้ปูนอน เออทำเป็นไอ้แผงเนี่ยสำหรับปูโต๊ะก็ได้แล้วก็ทำเป็น
อ๋อ
ตะกร้าเป็นเข่งเป็นกระบุงเป็นของอะไรได้ทั้งนั้นเลยสารพัดประโยชน์เนี่ย
พอครับมันต่างจาก ไผ่ต่างจากหวายยังไงครับ
ไผ่เนี่ยจะมีข้อเป็นปล้องอันนี้จะไม่มีปล้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำเป็นจักตอกแล้วมันก็จะมีความยาวถึง4 เมตรเพราะฉะนั้นอย่างทำเสื่อเนี่ย ก็จะไม่เห็นรอยต่อของปล้อง
อ๋อแต่ผมเรียกว่านี่เป็นวิถีชุมชนเนาะ
ครับ
อ่า
คือแต่ก่อนเขาก็ทำใช้เองครับคุณผู้ชมว่าปัจจุบันนี้ก็คือมีอย่างเราเนี่ยแหละ
อ่า
คนมาเที่ยวดูงานนี้แล้วก็มาซื้อไป
จ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งฐานการเรียนรู้นะครับเรื่องเกี่ยวกับประเพณีวิถีชอง นะครับซึ่งก็
ครับ
จะเป็นการ ได้มีโอกาสได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาฝึกหัดทำเลย นะครับ
อ๋อก็ได้หัดทำได้ลองลงมือนะฮะแล้วก็ซื้อเป็นของที่ระลึกกลับไป
ครับ
นะครับเอาละวันนี้ขอบคุณป้าๆมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่าจ้าสวัสดีค่ะ
นี่คือคำขอร้องของผมเลยครับก็คือบอกว่าผอ.ครับผมอยาก กินอาหารในพื้นที่มากๆอะไรเงี้ยผอ.ก็เลยคุยกับชาวบ้านแล้วก็จัดให้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตให้ผอ.แนะนำก่อนอะไรคืออะไรอะครับ
ครับ ครับอันนี้คือแกงไก่กล้วยพระ
กล้วยพระ
นะครับ กล้วยพระเนี่ยมีอยู่ในที่ตำบลช้างทูนที่นี่อย่างเดียวพิเศษสำหรับแกงนี้ก็คือต้องรับประทานด้วยข้าวเหนียวมูน
ขออนุญาตเลย
ซึ่งห่อโดยด้วยใบละป้างครับ
ใบเลยนะฮะ
ใบละป้าง
ใบละป้าง
ครับ เป็นไม้ที่ขึ้นอยู่ในพื้นถิ่นมีเยอะมากครับที่นี่
อยากบอกคุณผู้ชมอย่างนี้จังเลยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือ
ครับ ครับ
วันหนึ่งเวลาเราไปเที่ยวนะฮะเข้าไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่ในไทยหรือต่างประเทศผมไม่รู้แล้วแต่คุณผู้ชมแต่สิ่งหนึ่งก็คือเข้าไปในชุมชนครับลองหาดูครับว่าเขากินอะไรกัน
ใช่
คนในชุมชนเขากินอะไรกันเราลองไปขอซื้อเขาครับแล้วก็ดูว่าเนี่ยเขากินมาแล้วเรากินได้หรือเปล่าเราจะได้รู้ครับชีวิตหนึ่งเกิดมาแล้วมันจะได้รู้เยอะๆว่าอ๋อเขากินกันอย่างนี้อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลอง ผอ.ครับเราคาดหวังความสำเร็จของ บ้านช้างทูนนี้ไว้ขนาดไหนครับ
เราพยายามที่จะสร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้ชุมชนให้ชาวบ้านเนี่ยก็มีจิตสำนึกนะครับในการ ดูแลฐานทรัพยากรธรรมชาติเราคาดหวังที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาเนี่ยได้ความรู้ได้บุญกุศลจากการที่เราเนี่ย ท่องเที่ยวด้วยหัวใจใหม่ท่านมาที่บ้านช้างทูนแล้วท่านก็จะรู้สึกหลงรักจังหวัดตราดหลงรักประเทศไทย
ก็อย่างที่ผอ.บอกครับผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นแฟนคลับของจังหวัดตราดครับวันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดนะครับคุณวรนิต กายราชขอบคุณมากครับผอ.ครับ
ครับยินดีครับ
วันหน้าผมจะมาอีกครับผอ.
ได้เลยครับด้วยความยินดี
เที่ยวนี้ผมจะค้างละ <laughs> เอาละตอนนี้เดี๋ยวเรากินข้าวกันครับ รายการ Highlight Thailand ของเรานะฮะในส่วนของบ้านช้างทูนนี่คือวิถีชีวิตครับเป็นชุมชนหัวใจสีเขียวครับที่รอทุกคนเข้ามาสัมผัสความเป็นวิถีชีวิตที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ ลองดูครับ ผมบอกได้เลยว่าที่นี่บริสุทธิ์จริง ๆ อัธยาศัยและรอยยิ้มของคนในชุมชน น่ารักมากๆครับแวะเวียนมาเยี่ยมครับจังหวัดตราดครับที่บ้านช้างทูนครับเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วครับต้องกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Highlight Thailand นะครับทุกวันจันทร์นะฮะ 15:20 น.ทางททบ 5 แห่งนี้กับผมออกิรติเทพทันครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ